บอกพี่เฟิร์นโทรมาพี่พลอยโทรมา
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเรานะคะกำลังเดินทางไปที่มหาสารคามนะคะ สถานีขนส่งมหาสารคามนะ รุ่งประเสริฐทัวร์นะคะ ค่ะ น้องวิวจะไปไหนครับ
ไปกรุงเทพมหานครครับ
โอเค จะเดินทางไปกรุงเทพนะคะ ค่ะ ก็คุณแม่นะคะคุณพ่อมาส่งนะคะ แต่เราจะไปพักอยู่ที่กรุงเทพนะ2 คืน
2 วัน 2 คืน
ค่ะ แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์นะคะ เช้าวันที่ 26 สดชื่นมากเพราะเมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างหนักเลยนะคะ ทุกคน
ก็ตกหรอ
ตกอย่างหนักเลยโอ้ยฟ้าร้องฟ้าแลบ
When you put your phone here, you have to press this one to open it. Press here, open.
Yeah, they know this.
So you can go like this to close. Just
เปิดออกแล้วหนีบเข้า
close, okay?
นี่วะ
Like that.
วันนี้โชเฟอร์นะคะ คุณมาซินค่ะ ก็จะขับรถจากบ้านหนองหินนะคะ ไปที่มหาสารคาม ตอนเช้านี้แดดออกนะคะ แสงแดดออก โอ้ยทุกคนก็เริ่มนะคะ เริ่มปลูกข้าว ไปไถพรวนนะคะ ไถพรวนได้ไงหว่านข้าวแล้วหว่านข้าวแล้วทุกคนดูบรรยากาศค่ะ เนี่ย ชุ่มฉ่ำไปทั้งเมืองเนาะ เมื่อฝนติดตกต่อเนื่องกัน 4-5 วัน กำลังดีเลย พื้นดินกำลังดี แล้วก็ เหมาะกับการ ไถหว่าน มีพระอาทิตย์ส่องมา สว่างไสวหลังจากที่ฝน ตกเนาะเมื่อวานครึ้มทั้งวันเนาะ มองมาทางนู้นนะคะ น้ำชลประทานบ้านโคกก่อค่ะ น้ำแก่ง ปลาแดกปลาแดกแซ่บ รถขายปลาร้า
นั่งเอาใส่ก็ได้ดอกมาตินไปหอดลงบดดอก เอาใส่ ใครแน่ปะ
And have you got your handbag there?
Yes.
You put my phone
ยานั่นเอาบ่ล่ะยาฝากไว้ให้ทำ
The jeans pockets, I can't put it in when I'm sitting there.
เอาอยู่ Yeah.
I don't want to leave it in my car.
โอเค
Give it to you. I get it from you.
อันนี้มาถึงบ้านโคกก่อแล้วค่ะทุกคน บ้านโคกก่อ ตำบลโคกก่อ น้องวิวจะคิดถึงเพื่อนไหมเนี่ย
อืมไม่รู้ ดูก่อน
อ๋อ อืม ดูท้องหน้าสิ
คิดฮอดหยังมีไอ้พลอยอยู่
ที่ อืม
ซ้ำไอ้เฟิร์น แต่ไอ้พลอยสิบ่สนใจปานใดเพราะไอ้เฟิร์นไอ้พลอยบ่ได้อยู่นำ
ค่ะ
ไอ้พลอยบ่ได้อยู่นำแต่น้อย
อืม
แต่ไอ้เฟิร์นนั่น
ไอ้พลอยก็โอเค
ติดกันเป็น สระแอ
แต่หน่อยค่ะ
พี่พลอยก็ใจดีอยู่ พี่พลอยก็เรียนเก่งตั้งใจเรียนมากเลยพี่พลอย บางทีเรียนอ่านหนังสือถึงตี 1ก็ไม่นอน บางทีสอบก็สอบออนไลน์ก็มีสอบออนไลน์สอบสดๆออนไลน์กันนะ ตอนนี้หิมะตกแล้วนะหนาวแล้วนะ ไปพอดีเลยเดี๋ยวน้าโดนพาไปเที่ยวหิมะ มันหนาวมากนะเสื้อซื้อเสื้อใหม่ เสื้อหนาว บ้าน บ้านหัวช้างแล้วทุกคน ตอนนี้พวกเราเดินทางมาถึงบ้านหัวช้างแล้วค่ะ
Wow.
โอ้ยมาติน
Did you see that?
เบาๆ slow down slow down
Passed one right on a blind corner. He couldn't see around that corner.
อื มแต่เบาๆ
เขาตัดเล็บไม่ออก
ตรงนี้มัน
It's on my side of the road on a blind corner.
yeah, no, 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 everyone have to slow เนาะ
นั่นแหละบ้านเรามันขับถนนรถ
ไป
Yeah, but very bad driving. That's how you have serious accident.
Yeah.
พอมาชนเราก็เป็นเรื่อง
Yeah, not good. Mighty.
No, no, virtually not touch anyone, okay?
Don't trust him.
Yeah, you touch yourself, you have, I tell you on the time this corner
Yeah, trust yourself. Yeah, right. That corner really bad.
always slow. No, everywhere, not say that everywhere.
Oh.
Yeah.
มันต้องขับระมัดระวัง
ทางโค้งมาได้ไงแซงมา
Yeah.
อ่า
แซงไปอย่างนี้พอไปยัง
มันคิดผิดนะนั่นน่ะขับรถแบบนั้นคิดผิด
คิดแล้ว
ใครคิดผิด
คนที่ขับรถอ่ะ
ไปเจอคันที่ว่ามาแบบ
พอมาถึงทางโค้งอ่ะมันต้อง slow down
แซงอย่าง
เพราะว่ามันจะหัก เออ slow down อย่างเงี้ย
Slow her down.
ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิด
วางไว้ก่อน
นั่นแหละมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ การขับขี่ต้องระมัดระวังนะ ขนาดระมัดระวังอยู่กับ มี เกิดขึ้นได้เสมอ โอ้สดชื่นจังเลยมาตรงนี้นะ
ตกมาเนี่ยนะ
Two.
อันดานกเขียน
อยู่
ตกหนักเลยเมื่อคืนเนี้ย
ไม่ดำน้ำไม่ดำนะ
พอดีเลยเนาะที่ไถไว้เมื่อวานใช่ไหม
โซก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 
อะ
พอดี
โซก
เออหวานได้ยัง
มันไม่เชิงพอดีเรายังไม่หวาน
ว่านอยู่ไหนก็ใส่หูตรงวัน
แค่ไทย
อ๋อถ้าเราไถถ้าเราหวานเมื่อวานจะเป็นยังไง
น้ำก็ท่วมแล้วแก็บแล้ว
มันไม่ดีต้องค่อยหวานตอนฝนตก
อ๋อ
ให้มันงาดจังหน่อยก่อน
ต้องให้มัน นั่นก่อนให้มันขึ้นก่อนค่อยตกใส่ดี
กันโหงไว้เบิดก็ตายแล้วเน่าแล้วหญ้าแต่มันสิโหงไว้เบิดบ่หั่น ให้มันโหงแล้วก็ให้มันบกพุ่นแล้ว จังสิหว่านได้
ต้องอย่างหน้าดำนี่หน้าดำดีอะนี่ดำนี่
หน้าบ้านก็ดีเห็นว่าแตะบก เปิดได้บ่ เปิดอีกวะเอาลมอีกวะ บ่ได้บ่ไหวบ่
อะไร
เมารถ
เราเมาดอกตั้งใจดีทุกคนต้องนั่งรถเหมือนกันหมดแต่เมาอยู่คนเดียวได้ไง
ถ้าหน่อยก็บ่เมาอ่ะ
มันทำทาซื่อๆพวกเรามองไปข้างหน้าพวกเรายังบ่เมา
แต่หน่อยว่าเมาได้แบบนี้ขึ้น เคยนั่งไอ้หอดเมืองนอก หลับไปเลย มื้อเช้ากินข้าวกับหยัง
ไข่
มาตินว่าเหี่ยวไปพะนะมาตินว่าเหี่ยวไปพะนะ
ใครถอด
ไข่ต้ม
เหี่ยวกับขี่ไปพะนะ
อันนี้บ้านน้องอีดำ ถึงบ้านน้องอีดำแล้วนะคะทุกคน
มื้อเช้าก็ขี่เตี่ย
เราตื่นไปเหรอยาย
กินแล้วกินข้าวแล้วมื้อคืนนี่เมื่อยเบิดคืนเลย
เอาไร
เรามวนนะเราเดี๋ยวบอกเรามวน
ม่วนอยู่แต่มันเมื่อยที่หลัง
เราเป็นคนมักเว้าเนาะ อะไรเว้า
ปกติมักเบาอยู่แล้ว มันมวน
20,000บ่ได้ของเขาดอกได้แต่ใหญ่บี้ เราไม่มีสิทธิ์ได้เลย ไม่ให้เรา เขาพิจารณาเป็นหลักก่อน
ทำอะไรบ้าง
เจบีใส่หน้าต่างบ่ เดี๋ยว เขาไว้มีคนมาตรวจสอบอีกเทื่อนึงอยู่ว่าผ่านบ่ผ่านเขาลงไปซิ
ก็ลงไป
ต้องมีคนมาตรวจสอบ
แต่จริงๆก็มีอะไรก็โทรไป
เอ้าคือบ่ได้ถ่ายเอกสารไว้
ได้ก็เอาเข้ามา เดี๋ยวก็ถ่ายทีหลังก็ได้พวกเธอบอกแล้วบอกอีกไม่เห็นเอามาเลย อะไร
เราไม่ใช่เรา
เอ้าเหมือนยังไหนคือบ่ถ่ายไว้ บัตรประชาชนก็บ่ถ่าย วิลเลียมมาแต่มีครูเอิ้นอีหยังเฮาจะไว้เอิ้นอีหยัง
เออใบนั้นอยู่ใส่เหรอใบลาออกที่บ้าน
เอาไปนำนั่นบ่ หวายบ่ได้เอามาเด้เวลาออก
ลืมใช่ไหมมันอยู่ไหนแล้วไปกับพ่อเหรอ
เอากับพ่อไง
ได้ใส่บ่
ใช่
ใส่อยู่เฮียนพุ่นน่ะ
ฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋
อ๋อเขาก็ว่าเอาสันจริงๆมัน
ยวค่อยถ่ายมาก็ได้ไม่เป็นไรถ่ายส่งมา
วางไว้ไสเนาะบัดนี้
เข้าไปปิ้นใหม่
แต่ว่าฝากให้ยังมันได้ไปจำให้ตอนนี้ ไม่ได้ถือไว้
อย่างนี้อย่ามาไม่มีบอกมีแต่ห่วงแต่เล่น
ของสำคัญน่ะมาฝาก
ไปที่เจ้าเซ็นแต่บ่
ไม่ใช่ใบคุณครูต่างหาก
บ่เลยไปยังอ่ะไปอ่านมันก็แล้วเห็นตรงกันเลย
ใบสี เหลือง
ไม่ใบลาออกต่างหาก
ไอ้ที่จดบันทึกอยู่ในหันมันเห็นตรงกันเลย วิลเลียมอยู่ นี่ยังอ่ะ งานวันที่9พฤษภาเขียนยังไงไม่ตรงกันมันสุดท้ายแล้วมันลง19เนาะ เขียนอะไรหรอครูเป็นครูเขียนได้ไหมเขียนยังไง
เด้อ
Yeah.
อีกหน้าหนึ่งวันที่9อีกหน้าหนึ่งวันที่
Yes.
My
19
Yes.
ไป อะไรวะ ไอ้นั่นเขาเขียนรายละเอียดอะไรเขียนบอกประชัน
ไปนะไปหยังก็ลงไปนำแม่นบ่ เก็บไปดีๆเด้อลงไปนำ
แมน
อาจจะไปหลงหาอีกบ่มี
ทุกคนคะถึงแล้วนะคะลุงประเสริฐทัวร์ค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะรุ่งประเสริฐนะคะเนี่ยค่ะรถนะคะ ก็รถออกนะคะ 9:15นะคะ เรากำลังเอาของลงจากรถแล้วนะกำลังเอาถือช่วยกันถือไป
ของน่ะจำได้บ่คือหลาย จำได้บ่คือหลายว่าแต่ของ พี่เลี้ยงของกระเป๋าเด้อ
เออ เอาขึ้นข้างบนด้วย
พี่เลี้ยงอันนี้
เราจะนับ
อันนี้เด้อ ช่วยกันได้
เอารวมกัน หนึ่งสองสามจะไว้ท้องรถโอเค เอาเพื่อเอานี่เพื่อเอานี่ เพื่อเอาเล็กเนี่ยอันเล็กอันเล็กอันเล็ก อันนั้นจำน้ำชาป้าป้าถือหน่อย ถือแล้วนะ
ไหวว่ามันเนี่ยเถอะอุ้ยอันนี้ หนักบ่
น้ำชาถือน้ำชาให้ป้าป้าไปแล้ว
ไปไปไป
ไปเอาซ่าไปเอาซ่าไป
ไปลากไปลากไป แต่แล้วถือเอาไปไปกินหาได้กินหาไปเลย
มันลากว่าได้ดอกมันจะขาด
ไหนพ่อมาเอา
มาลากหางไปลากหางไป
ต้องว่ากัน
ไป เดี๋ยวพ่อมาเอา ไม่เลยค่ะ
Your tea over there. Tea over there. Tea. Your tea. Your drink อะ Your drink. เฮ้ยสกปรกนะแม่เล่นน้ำนั่น น้ำสกปรก เดี๋ยวนับก่อนมีกี่อันมีกี่อัน
มาเนี่ยมาบอกคนกี่อัน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
จะเอาข้างล่างกี่อัน
หนึ่งสองสามมั้ง เอออันนั้นแหละอันนั้นแหละ สี่อันนั้นแหละ นั่นแหละแค่นั้นแหละ อันนี้ของกินอันนี้ของกิน
ไอ้นี่น่ะ
เออด้วยด้วยเออนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเออ จ้ะ แค่นั้นแหละ อันเนี้ย ค่ะ ลงหมอชิดค่ะ อ้าวเบลเบล แป๊บนึงแป๊บนึง
Papa,
พี่ดำถือเอา
No, give him เลยเดี๋ยว
how many bags are you going to check in?
five five five
Okay, tell him how many.
five. No, give him
Three persons, สองสามคน
สาม
ลงหมอชิดเลยนะครับ
ค่ะหมอชิด
แถวท่าสามที่นะครับ
หมอชิต
ค่ะ
หมอชิตนะครับ
โอเคขึ้นไปให้แม่ขึ้นไปส่ง ตรงน้องเนี่ย เอาขึ้นไปตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงสามคนเนี่ยตรงนี้เลยหนึ่งสองสาม เอาขึ้นไป
อ๋อตรงกล้องตรงนี้ใช่ไหม
เอาตามมามิขึ้นมาแล้วตามขึ้นมาเดี๋ยวพาขึ้นไป นู่นนับดู ห้าเอาขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ทุกคนมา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  ไปกรุงเทพด้วยกันแล้วลุงประเสริฐทั่ว
เนี่ย
หวานใจใช่ใช่ลูกตรงนี้แหละเออตรงนี้แหละ เรียกของหนูของหนูตรงนี้ โอเค นี่ตรงนี้นะ โอเคทุกคน นี่บรรยากาศข้างบนนะคะ จุ๊บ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  เดี๋ยวโทรหาแม่นะเดี๋ยวโทรหาแม่
โทรมา โทรมา โทรมาเด้อ
อย่าร้องไห้นะร้องยัง
ร้องร้องเมารถ
ยัง ร้องมาแล้ว
แม่ร้อง ก็ได้เอายาดมให้เนาะ
โอเค
ซื้อยาดมให้เออ
หนึ่งสองสาม
แม่ก็ได้ซื้อมา
สี่
มันจะออกแล้วไหม
มีอยู่ยาดมมีปะ
ก็ได้บอก
รับปะ ยาดมมีอยู่
เออเดี๋ยวให้แม่หา
โอเคโอเคไป
เอายาดมให้
มาเต้นขึ้นไหวไหม ขึ้นมา ขึ้นมามาสิ โอเค
What number, darling?
ฮะ
What number?
This number.
Oh, good.
เดี๋ยวรถจะออกก่อน
Carry this one. โอเค bye bye. Bye.